น้ำตาจะไหลอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือว่าส่งโนติแจ้งไปที่ change.org แล้วว่า รณรงค์
เอาไงดีอ่ะมีอุปกรณ์อย่างเงี้ย
ของใหญ่
โอ้ยยากอันนี้มันยากปะ
อุ้ย
แม่ วันนี้ครั้งนี่
Cabin crew prepare for take off
ขับเครื่องบินเนาะ ไม่เขาเล่นก่อนขอเล่นก่อน เฮ้ย
ตีนใหญ่จังเลยตีพ่อเตะพ่อเตะแม่เหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ว้าววันนี้มีครีมวันนี้ด้วยจ้ะ
โอ๊ยยากอ่ะ เป็นลูก
สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นะคะนี่คือภาพของ
โมนาลิซาไง
กล่องรองเท้าค่ะ
โมนาลิซาไง อันนี้เป็นเพื่อนที่อยู่อีกคนนึงเอ้ยเล่น
เฮ้ยยังไม่ได้เจอกันตั้งนาน
มันมีเหรอไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวก่อนคิดก่อน ท่านนายพลเหรอคะ
ใช่
เฮ้ย
อะไรนะ
ยอดนี่ยอดบ้าง ตีบ้างมาทางนี้
ร่มชูชีพของท่านจะอยู่ที่ใต้เบาะโดยสารของท่านท่านนำมาใส่ให้กับตัวเอง รัดใส่รัดให้แน่นกระตุกสายหรือหากเสื้อชูชีพไม่พองลมให้ท่านเป่าลมทางซ้าย
อันนี้คือจะทำให้ตายมากกว่าค่ะมันหนัก นี่แต่เธอนี่ได้อันนะหนังจีนไงที่เขาเป็นเนี่ยไอ้พวกคนที่มันแบบโดนแฉประจานน่ะ นักโทษคนนี้เสียประจานน่ะชมูบ้า
เขาจะแก้แค้นให้ถึงพ่อ
ฮองเฮาเสด็จแล้ว เด บีมา แล้วประกาศเองด้วยนะ